5 เหตุผลที่ต้องเลือกใช้บริการกับสยามซานต้าเจแปนทัวร์ 1. มีแผนท่องเที่ยวไม่ต้องวางแผนเดินทางเองค่ะ เรามีบริการจัดทำแผนเดินทางให้ลูกค้าตั้งแต่วันแรกจนจบทริป ลูกค้าสามารถเลือกสถานที่ที่อยากไป เพื่อการเดินทางในแต่ละวันเป็นไปตามที่ลูกค้าต้องการค่ะ 2. มีรถส่วนตัวพร้อมไกด์ดูแลตลอดทริปสบายใจหายห่วงค่ะ สยามซานต้ามีบริการดูแลโดยไกด์ที่ชำนาญพร้อมบริการรถส่วนตัว คนขับที่สามารถสื่อสารภาษาไทยได้ โดยมีใบอนุญาตขับขี่ถูกต้องตามมาตรฐานบริการญี่ปุ่น 3. ควบคุมงบได้ เที่ยวพักกิน ฟินสุดๆเลยค่ะ ลูกค้าสามารถแจ้งงบประมาณในการเดินทางของลูกค้าให้ทีมงานจัดสรรการเดินทางให้ครบในงบประมาณที่ลูกค้าต้องการ พร้อมทั้งบริการดูแลเรื่องเอกสารให้เรียบร้อย ตั้งแต่วันที่ซื้อแพ็กเกจตลอดจนการเดินทางเลยนะคะ 4. ได้ความเป็นส่วนตัวแบบครอบครัว คู่รัก หรือแม้แต่เพื่อนที่มาเป็นกรุ๊ปค่ะ สยามซานต้ามีบริการเที่ยวญี่ปุ่นแบบส่วนตัวและแบบจอยกรุ๊ปลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าต้องการเดินทางแบบไหน ซึ่งทุกบริการเราพร้อมดูแลอย่างดีที่สุด ข้อ 5 เชื่อมั่น เชื่อใจ ปลอดภัยทุกการเดินทาง บริษัทสยามซานต้าได้รับเอกสารอนุญาตในการเปิดบริษัททัวร์ท่องเที่ยวแบบถูกต้อง โดยสยามซานต้ามีความชำนาญในการให้บริการลูกค้ามากกว่า 10 ปี รู้กันแบบนี้แล้ว หากสนใจเที่ยวญี่ปุ่นแบบส่วนตัว อย่าลืมนึกถึงสยามซานต้านะคะ ทุกระดับประทับใจแน่นอนค่ะ